ครับตอนนี้ตรงซุ้มประตูนะฮะ ตรงข้างประตูก็มีการขายของ ขายเนื้อตรงประตูนะฮะ ครับผมตอนนี้กำลังเดินลอดมาที่นะประตู เมื่อวานมาคนไม่เยอะนะวันนี้คนแน่นเอียด มาเจอตรงนี้จะเป็นขายเนื้อนะครับผม แบบยกตลาดสด ยกทั้งตลาดมาไว้ตรงนี้นะครับผมวันนี้วันเกิดเก่า ด้านนี้ก็ขายเนื้อนะครับ ยกตลาดมาไว้ตรงนี้นะฮะ ดูอีกครั้งนะประตูประแดง ตะกี้เดินผ่านลอดมาเรียบร้อย แล้วเดินดูต่อ ขายข้าวหลาม ขายพวกผักผลไม้เยอะแยะ เรียกว่าของชนเผ่าก็มีนะฮะปลั๊กไฟก็มี อันนี้เรียกว่าดอกไม้ที่เขานำไปประดับนะฮะ นำไปประดับใส่ เรียกว่าบูชาหิ้งพระของเขานะครับผม ก็ไม่ทราบว่าดอกอะไร <coughs> เดินดูต่อ ตะกี้คนเบียดกันเยอะแยะมากมายนะ ขายแตงโม ลูกโป่งก็มี ขายเพชรทานตะวัน พวกหนังน้ำหนังนะฮะเห็ด ด้านตรงกลางก็ขาย ตัวนี้ขายหม้อขายไหดูก่อน ขายหม้อขายไหนะครับผม ขายเครื่องถ้วยเครื่องแก้วเครื่องชาม วางยาวเลย พวกแก้วพวก ถ้วยแก้วต่างๆนะฮะ เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ระยะทางก็ไกลมากอยู่ แต่คนเยอะมากๆนะฮะ เดี๋ยวเขาซื้อขายข้าวสาลีข้าวกาบกัน อ้อยเสียบไม้เจอละ อ้อยเสียบไม้นะ แต่เขาใส่ถุงแต่ดูอ้อยเสียบไม้ เป็นอ้อยเสียบไม้แต่เขาใส่ถุงไว้นะครับผมยังโบราณอยู่ ขายเผือก เดินดูต่อ ครับวันนี้เหมือนยกทั้งตลาดทั้งเมืองเชียงตุงมารวมไว้ที่นี่ที่เดียวนะถนนคนเดิน กาดเก่า1 ปี 1 ครั้ง ขายผักสดก็มีตากแดดกัน แดดร้อนนะฮะ ผักส้มผักกุ่มถั่วเน่า เจอแล้วถั่วเน่า ถั่วเน่า อย่างไรถั่วเน่า อ๋อขายอยู่อ่ะ อ๋อขายอยู่ขายดีอยู่เนาะ เดี๋ยวมันปัญหาอยู่ ครับผมดูสินค้าไปเรื่อยๆไม่มีแปลกๆอะไรบ้าง ตอนนี้ขายดอกไม้ ดอกไม้ตรงนี้จะถูกมากนะ ขายดอกไม้ตรงนี้นะ ไส้กรอกอีสาน เดินฝั่งนี้ต่อ ข้าวยงห้วย ข้าวยงห้วยหน่อยทำก้อยให้นะ อ๋อลูกที่ไหนมาขายดิ ลูกที่ไหนมาขายอ่ะ ครับเนี่ยอ๋อข้าวยงห้วยยงห้วยอาหารยอดเยี่ยมของชาวไทย อ้อยอ่ะ ครับขายอ้อยด้วยฮะอันนี้จะใส่ถุงนะครับผม อ้อยบางทีเสียบไม้นะปีนี้เอาใส่ถุงมาขายนะเสียบไม้เห็นนิดนึงนะฮะเดี๋ยวดูต่อใครมาซื้อสตรอเบอรี่ใส่เป็นถ้วยก็มีใส่กระเช้าเล็กๆก็มี ขายหอม ดูเขาขายหอมไหม ตอนนี้ก็ขายหอม ดูต่อ ตอนนี้เป็นร้านเด็กเล่นนะฮะ ตอนนี้ขายข้าวยงห้วยนะอาหารยอดนิยมของชาวไทยเหมือนกัน ขายข้าวยงห้วยนะฮะ แล้วเดินดูต่อ ตอนนี้ถ่ายวิดีโอก่อนแล้วภาพนิ่งจะถ่ายทีหลังนะครับผม ถนนคนเดินเมืองเชียงตุง ที่ขายแตง ขายหอม อันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะ
可以到另一个人去。
สตรอเบอรี่ ตรงโน้นก็คงจะไม่มีอะไรเยอะนะ ขายแตงโม ครับผมเดินมา ตั้งแต่หัวถนนจึงหางถนนนี่เหนื่อยนะครับผมยาวด้วยคนเยอะแยะมากมายนะ ได้พบเห็นหลายๆอย่างเดี๋ยวจะกลับไปอีกครั้งหนึ่งฮะจะรวบรวม ถ่ายเป็นภาพนิ่งมานะครับผม